อร่อยมากๆค่ะ เก็บใบแมงลัก หรือผักอีตู่นะคะไปใส่แกงเห็ดของเราค่ะวันนี้ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พามากินแกงเห็ดแซ่บๆค่ะ ร้อนๆวันนี้ค่ะ นี่เห็ดที่เราเก็บมานะคะ วันนี้นัตตี้ก็แกงรวมนะคะ เห็ดของปีที่แล้วค่ะ ที่เก็บแช่แข็งไว้นะคะเนาะ พอเราได้มานิดเดียวค่ะ เมื่อวันก่อนเนาะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน อันนี้มาชิมเห็ดผึ้ง ทุกคน เห็นไหมคะ อู้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งสีทองค่ะทุกคน เห็นไหมคะ <laughs> หวานกรุบกรอบค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมเห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานค่ะ หวานมากเลยค่ะ นี่ต่อด้วยเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ หรือเห็ดผึ้งเลือดของเราเห็นชัดไหมคะทุกคน นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่จะมาชิมเห็ดที่นัตตี้เก็บ แล้วแช่แข็งเมื่อปีที่แล้วนะคะ ประมาณเดือนตุลาคมเนาะ นัตตี้เขียนไว้ตัวนี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งแม่มดค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เนาะ รสชาติจะยังเหมือนเดิมไหม หวานกรุบกรอบเหมือนเดิมเหมือนสดเลยค่ะทุกคน เนาะ เดี๋ยวปีนี้ถ้าออกเยอะนะจะเก็บแช่ไว้หน้าที่ไม่มีเห็ดเนาะ เอาไว้กินอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนที่นัตตี้แกงรวมวันนี้นะคะ ที่แช่แข็งเห็ดผึ้งหวานแล้วมาชิมค่ะ หวานคงรสชาติเหมือนสดเลยค่ะ เหมือนเราเก็บมาจากป่าเลยค่ะทุกคน รสชาติยังคงหวาน หวานกรอบค่ะ วันนี้นัตตี้ไม่มีข้าวนะคะ คือกินแกงเห็ดสดๆค่ะ อร่อยมากค่ะ แกงเห็ดแบบบ้านๆเลยค่ะทุกคน แค่มีผักอีตู่หรือใบแมงลักนะคะ ก็หอมอร่อยมากๆค่ะ ตอนนี้ก็นัทตี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของนัทตี้ แล้วก็รักนัทตี้น้อยๆ แต่รักนานๆนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เนาะ มากินแกงเห็ดอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ อร่อยจนหยุดไม่อยู่จริงๆค่ะทุกคน ดูค่ะ กรุบกรอบหวานมากๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวาน คลิปนี้ต้องขออภัยถ้ายั่วน้ำลายใครนะคะ <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ แซ่บมากๆค่ะ อร่อยจนต้องยกถ้วยซดน้ำซุปค่ะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ขออภัยทุกคนค่ะ มีความสุขค่ะ ได้กินแกงเห็ดอร่อยๆเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อิ่มจัง อิ่มแล้วมีความสุขค่ะทุกคน ได้กินอาหารที่เราชอบ